สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการหรือท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่จะต้องมีการอนุมัติหรืออนุญาตนะครับ หรืออนุญาตคำขอนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อมีคุณครูนะครับได้บันทึกคำขอลงไปแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนออกมาในลักษณะนี้นะครับ นี่อันนี้เลยนะครับอ่าจะมีข้อความแจ้งเตือนมาลักษณะนี้ ทีนี้ท่านผู้อำนวยการหรือท่านรองนะครับ ก็จะเป็นคนพิจารณาอนุญาตนะครับ ท่านจะเป็นคนพิจารณาอนุญาตโดยกดที่ปุ่มนะครับ กดที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มผู้บริหารนะครับปุ่มผู้บริหารอนุญาตปุ่มนี้นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตตั้งตัวเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์อนุญาตก่อนนะครับ ก็เพื่อที่จะทำคลิปให้เป็นตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ ก็ตอนนี้สามารถแตะที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยครับเมื่อแตะแล้วนะ <coughs> ระบบก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ แสดงรายละเอียดเพื่อให้ท่านผู้บริหารได้พิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับสมมุติประเด็นนี้ ต้องการอนุญาต ท่านก็สามารถกดปุ่มอนุญาตปั๊บเขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าคุณต้องการอนุญาตหรือไม่ยืนยันครับอ่าก็จะมีข้อความแจ้งมาว่าได้อนุญาตคำขอเรียบร้อยแล้ว ปิดอ่าเมื่ออนุญาตเสร็จแล้วก็จะมีข้อความส่งมานะครับ กรณีอนุญาตจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อนุญาตแล้วนะครับอ่าแต่ถ้ากรณีไม่อนุญาต ก็จะมีแถบขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบสีแดงนะครับอ่าจะมีข้อความด้านบนนะครับ บอกนะครับคือตรงนี้นะครับอ่าถ้าเป็นไม่อนุญาตมันก็จะเป็นกากบาท แล้วก็ข้อความก็จะแสดงว่าไม่อนุญาตอ่าแล้วก็เป็นแถบสีแดงนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ